วิธีการรักษาอาการคันจากเชื้อราที่ช่องคลอดนี้นะคะ รักษาไม่ยากค่ะ ถ้าอาการไม่รุนแรง ก็จะมีทั้งยากิน ยา
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ภาวะตกขาวคันในช่องคลอดเป็นอาการที่พบได้บ่อยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บริเวณช่องคลอด โดยเฉพาะเชื้อรา ซึ่งเป็นเชื้อประจำถิ่น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การมีเพศสัมพันธ์ก็อาจจะทำให้เกิดอาการนี้ได้ ถ้าหากว่าฝ่ายชายมีอาการติดเชื้อราบริเวณอวัยวะเพศ ภาวะตกขาวคันในช่องคลอดมักจะเกิดจากภาวะที่เชื้อราบริเวณช่องคลอดมีจำนวนเพิ่มขึ้น ปกติแล้วนะคะ บริเวณช่องคลอดของผู้หญิงจะมีเชื้อราอาศัยอยู่บ้าง เมื่อมีสภาวะในช่องคลอดเปลี่ยนไปและเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเชื้อรา ก็จะมีอาการตกขาวปริมาณมากขึ้นและคันในช่องคลอด ภาวะเหล่านี้นะคะ ก็ได้แก่การตั้งครรภ์ การใส่เสื้อผ้าที่แน่นหรือคับเกินไป การรับประทานยาปฏิชีวนะมากเกินไป การได้รับยาเคมีบำบัดรักษามะเร็งภาวะน้ำตาลในเลือดสูง การติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องอื่นๆค่ะ และการใช้น้ำยาเฉพาะที่มากเกินไป และสำหรับบางคนนะคะ ความเครียดก็อาจมีผลทำให้เกิดอาการนี้ได้ อาการและอาการแสดงเมื่อมีการเพิ่มจำนวนเชื้อรา อาการในผู้หญิงนะคะ ก็ได้แก่อาการคัน แสบแดง บริเวณปากช่องคลอด และอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกจนรวมไปถึงทวารหนัก ตกขาวนะคะ จะมีลักษณะข้น เป็นก้อน ปนน้ำค่ะ คล้ายโยเกิร์ต ปัสสาวะแสบขัด เจ็บ เวลามีเพศสัมพันธ์เป็นต้นนะคะ อาการในผู้ชายนะคะ ก็ได้แก่ระคายเคือง คัน แสบ บริเวณปลายอวัยวะเพศ หนังหุ้มปลายจะแดงแล้วก็เจ็บ มีสารสีขาวปนน้ำคล้ายโยเกิร์ต บริเวณหนังหุ้มปลายองคชาต วิธีการตรวจนะคะว่ามีอาการเชื้อราบริเวณช่องคลอดหรือเปล่า ก็คือการตรวจภายในค่ะ การขึ้นขาหยั่งแล้วคุณหมอก็จะป้ายเอาสิ่งคัดหลั่งในช่องคลอดไปตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์ดูนะคะว่ามีปริมาณของเชื้อรามากขึ้นผิดปกติหรือเปล่า หรือมีการติดเชื้ออะไรบริเวณช่องคลอดหรือเปล่านะคะ ส่วนของคุณผู้ชายนะคะ คุณหมอก็จะทำการตรวจบริเวณอวัยวะเพศ ดูหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศว่ามีการติดเชื้อหรือเปล่า แต่ถ้าใช้ยาแล้วนะคะ อาการไม่ดีขึ้นยังไม่หายคุณหมอก็จะต้องทำการเพาะเชื้อค่ะ นำสิ่งคัดหลั่งที่ป้ายไปนั้นนะคะ ไปเพาะเชื้อเพิ่มเติม ขั้นตอนนี้นะคะ จะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ ก็จะทราบว่ามีการติดเชื้อตัวอื่นหรือเปล่า โดยการเพาะเชื้อนี้นะคะ จะทำก็ต่อเมื่อผู้ป่วยนะคะ ไม่ตอบสนองต่อสูตรยาที่ใช้ตามปกติค่ะ วิธีการรักษาอาการคันจากเชื้อราที่ช่องคลอดนี้นะคะ รักษาไม่ยากค่ะ ถ้าอาการไม่รุนแรง ก็จะมีทั้งยากิน ยาเหน็บ และยาทานะคะ ส่วนใหญ่แล้วคุณหมอก็จะให้ใช้ยาเหน็บควบคู่กับยากินค่ะ การเหน็บยานะคะ ควรเหน็บในช่องคลอดให้ลึกที่สุด และงดมีเพศสัมพันธ์ขณะเหน็บยา ยาเหน็บส่วนใหญ่ก็จะใช้เม็ดเดียวครั้งเดียวนะคะ ส่วนยากินนะคะ กินตามคำสั่งแพทย์ค่ะ แล้วก็อาจจะมียาทาร่วมด้วยนะคะ ยาทาเป็นยาทาภายนอกค่ะ ทาวันละสองครั้งเช้าเย็นหลังจากอาบน้ำ ทาประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันค่ะ ข้อควรระวังในการใช้ยาผู้หญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตร ไม่ควรใช้ยาชนิดรับประทาน และยาทา ยาเหน็บนะคะ จะมีผลในการลดประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดบางชนิดค่ะ เช่น การใช้ถุงยางอนามัยที่ทำมาจากลาเท็กซ์และแผ่นคุมกำเนิดที่สอดเข้าไปในช่องคลอด การรักษาส่วนใหญ่นะคะ จะให้ผลดีมาก โดยส่วนใหญ่แล้วอาการของผู้ป่วยจะดีขึ้นภายใน สามถึงสี่ วันหลังรับการรักษา และส่วนใหญ่ก็ไม่จำเป็นต้องมาตรวจซ้ำค่ะ ยกเว้นว่าอาการไม่ดีขึ้นเลยภายในหนึ่งสัปดาห์หลังจากใช้ยาแล้ว ก็ควรมาพบแพทย์ซ้ำเพื่อประเมินอาการอีกทีนะคะ ถ้าหากว่ามีอาการมากกว่า สี่ ครั้งต่อปี แต่ละครั้งนะคะ ตรวจแล้วพบว่ามีการติดเชื้อราในช่องคลอดจริงแสดงว่ามีอาการติดเชื้อราซ้ำซาก การดูแลตัวเองเพิ่มเติมนะคะ ก็ได้แก่ควรตรวจหาภาวะเบาหวาน รับประทานยาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา หก เดือน และมารับการเพาะเชื้อเพื่อตรวจหาเชื้อราต้นเหตุค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อาการคันในช่องคลอดสามารถเกิดขึ้นได้ในสภาวะปกติค่ะ เพราะสารคัดหลั่งในช่องคลอดนะคะ มีภาวะเป็นกรด ทำให้เกิดอาการระคายเคืองขึ้นได้บ่อยครั้งค่ะ แล้วก็ทำให้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นการติดเชื้อราดังนั้นนะคะ หากคุณนะคะมีอาการเล็กน้อย ดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่ามีอาการเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่ควรซื้อยามาใช้เองค่ะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการดื้อยาได้ ถ้าหากว่าคู่นอนของคุณนะคะ ไม่ได้มีอาการคัน ไม่ได้มีอาการผิดปกติ ก็ไม่จำเป็นต้องรักษาค่ะ แต่ถ้าคู่นอนนะคะ มีอาการคันที่ผิดปกติ ก็ต้องทำการรักษาร่วมด้วยแต่ควรจะมาทำการตรวจก่อนที่จะเริ่มการรักษาค่ะ ภาวะนี้ทำให้มีบุตรยากหรือเปล่า ภาวะคันช่องคลอดจากเชื้อรานี้นะคะ ยังไม่มีหลักฐานนะคะ ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยาก ถ้าหากว่ามีอาการนี้ระหว่างการตั้งครรภ์ อาการคันช่องคลอดจากเชื้อรานะคะ เป็นภาวะที่พบได้บ่อยในขณะตั้งครรภ์ค่ะ เนื่องจากฮอร์โมนในขณะตั้งครรภ์นะคะ ทำให้มีภาวะน้ำตาลซึ่งเป็นอาหารของเชื้อราในช่องคลอดสูงขึ้น วิธีการรักษาก็คือใช้ยาเหน็บหรือยาทาไม่ใช้ยารับประทาน แต่หญิงตั้งครรภ์ที่มีอาการนี้นะคะ ก็พบว่ามักจะมีอาการกลับไปเป็นได้บ่อยจนกว่าจะคลอด แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ ภาวะนี้ไม่มีผลกระทบต่อทารกในครรภ์ ภาวะนี้ทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกจริงหรือไม่ ภาวะคันช่องคลอดจากเชื้อรานี้นะคะ ยังไม่มีหลักฐานว่าเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูกค่ะ อาการคันช่องคลอดจากเชื้อราถือว่าเป็นอาการที่พบได้บ่อย เป็นอาการที่ไม่รุนแรง แต่ถ้าหากว่ามีอาการคันที่ผิดปกติ มีสิ่งคัดหลั่งหรือว่าตกขาวออกมาผิดปกติก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ ควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุ แล้วก็ทำการรักษาให้ถูกต้อง ไม่ควรรักษาเองนะคะ เพราะอาจจะทำให้รักษาผิดไม่ตรงโรค และอาจทำให้เกิดภาวะดื้อยาได้ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย